ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงลิเวอร์พูลอาจขายโมฮาเหม็ดซาลาห์แข้งตัวเก่งแม้เพิ่งต่อสัญญากับทีมดังพรีเมียร์ลีกเผยมีเป้าหมายใหม่แล้วกันโชแมคคาโต้สื่อสายตลาดนักเตะชื่อดังของอิตาลีรายงานว่าลิเวอร์พูลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาเรื่องการขายโมฮาเหม็ดซาลาห์แม้ว่าดาวยิงทีมชาติอียิปต์เพิ่งจะต่อสัญญาเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วก็ตามปัจจุบันซาลาห์เหลือสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า แต่จากการที่ฤดูกาลนี้มีผลงานไม่เปรี้ยงปร้างเหมือนเดิมโดยทำไปเพียง เจ็ด ประตู สี่ แอสซิสต์จาก สิบเก้า นัดในพรีเมียร์ลีกจนหงแดงหล่นไปอยู่อันดับ เก้า บนตารางคะแนนทำให้กุนซือเยอร์เกนคล็อปเริ่มไม่เชื่อมั่นในตัวดาวเตะวัย สามสิบ ปีในการฝากความหวังได้อย่างเต็มที่เหมือนที่ผ่านมาแหล่งข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลอาจขายซาลาห์ออกไปหากได้ค่าตัวประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท โดยมีปารีสแซงต์แชร์กแมงยักษ์ใหญ่ลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นทีมที่มีลุ้นคว้าตัวมากที่สุดขณะที่ลิเวอร์พูลหากได้ค่าตัวจากการขายซาลาห์แล้วจะนำมาเป็นทุนในการคว้าตัวเฟเดริโกเคียซาปีกทีมชาติอิตาลีวัย ยี่สิบห้า ปีมาจากยูเวนตุสซึ่งคาดว่าค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม ล้านปอนด์ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทด้านกันโชแมคคาโต้ระบุว่าหงแดงมีสายสัมพันธ์อันดีกับม้าลายหลังจากยืมตัวอาตูเมโลกองกลางชาวบราซิลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้มีภาษีดีกว่าทีมอื่นในการเจรจาคว้าตัวเฟเดริโกเคียซามาทดแทนซาลาห์ที่อาจถูกขายออกไป